อ่าวันนี้ก็มาดูเกียร์ดูละคลัตช์ เกียร์คลัตช์คู่กู้โรค ปัญหาที่เจอบ่อยๆก็มาจากชุดก้ามปู ก้ามปูเนี้ยติดขัดติดค้างทำให้เกียร์ คลัตช์ไม่สามารถจับเข้าเกียร์ได้อีกอันนึงคือ ที ซี เอ็ม ชุดสมองกล หลักๆส่วนมากจะเจอชุดนี้ ปัญหาเกิดจากอะไรเกิดจาก อายุการใช้งานด้วยและก็ การความสกปรกของ ผิวสัมผัสต่างๆซึ่งมาจากผงคลัตช์ที่ว่ามีการสึกหรอแล้วก็ หล่นร่วงไปในห้องห้องเกียร์ซึ่งอันนี้อยู่ด้านหน้าเกียร์ปัญหาที่เจอที่ไออันนี้ที่เป็นไปได้คือการลื่นไถล การลื่นไถลอย่างเงี้ยตัวนี้ติดขัดปกติแล้วต้องดันดึงไปดึงเงี้ยมันต้องออกอย่างตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้ ถ้าตัวที่ใช้ได้เป็นอย่างนี้ นะครับดึงมาออกมาได้ เวลากด กดปุ๊บมันจะดันกลับอีกมัน ดึงออกมาได้ ดึงคู่ขนาดนี้ ออกมาได้ ดันกลับแค่กดตัวเนี้ย มันสามารถดีกลับเองได้ อ่าแต่ตัวเนี้ย ดึงไงก็ไม่ไป ดันยังไงก็ไม่ไปมันค้างติดค้าง ติดค้างก็สาเหตุมาจาก ตัวตอนนี้จะมีลูกปืนเกลียวคล้ายๆเกลียวหล่อจะนัดพวกนั้นอ่ะ เหมือนเกลียวแหลกเงี้ย เกลียวอย่างเงี้ย วิ่งบนลูกปืน ซึ่งตัวนี้มันเป็นตามด พอเป็นตามดมันก็ขัด ขัดแล้วก็อาวุธปฏิกันด้านในเป็นเกลียวอ่ะที่ปอกรองอ่ะมันจะแตก แต่มันก็ค้าง ไปไม่ได้ขยับไม่ได้เสีย ยังไม่มีใครซ่อมได้ พวกนี้อะไรพวกนี้ถ้าเสียแล้วต้องเปลี่ยนอย่างเดียว เอ่อแต่เราสามารถยืดอายุการใช้งานมันได้ นะคือว่าถอดมาอย่างเงี้ยมาหล่อลื่นสมมติจระบีชุดคลัตช์พวกนี้ก็ มันแห้งมันมันไม่มีจระบีแล้วจระบีหมดสภาพแล้วก็ปลาหล่อลื่นล้างความสะอาดใส่จระบีใหม่ตัวนี้ก็หล่อลื่นฉีดจระบีเหลวเข้าไปใหม่หล่อลื่นมันก็ใช้งานได้อีก แต่ถ้าเกิดมันเสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนเดียวคลัตช์ก็สามารถปรับตั้งได้ ในระยะที่มัน ยังไม่สุดมากมากนะ ก็ยังยืดอายุไปได้ พวกนี้จะอยู่สเปคอายุการใช้งานประมาณสองแสนโลก็เริ่มเสื่อมสภาพถ้าเรารู้ตัวก่อนว่ามันจะมีปัญหาไม่ต้องรอเกิดปัญหาถ้าเกิดปัญหาเราใช้จ่ายเยอะ อ่ะก็มาหลายหลักหมื่น นะตัวนี้ก็เป็นหมื่นถ้าของเก่าชิงโกงก็ประมาณห้าพันละครึ่งหมื่นละถ้าของใหม่แกะกล่องนี้ ชุดนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ ใหม่หมื่นกว่าบาท นี่ก็หมื่นกว่าบาทนี่ก็สองพันกว่าบาทปูชุดนี้ก็รอไปเกือบสามหมื่นละตัวนี้ ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท ชัด ซึ่งบางทีมันไม่ถึงอายุเราก็สามารถจะ ยืดอายุมันไปได้โดยการถอดมันหล่อลื่น แต่ส่วนมากคนที่ใช้กันก็ไม่ค่อยจะสนใจหรอกคือพังแล้วค่อยทำแต่ถ้าไม่รอให้มัน พังก็ไม่ทำ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันถึงเวลามันต้องพังเราก็ถอดมาทำเงี้ยมันก็จะยืดอายุไปต่ออีกอีก อีกเยอะเยอะกว่าเดิม อ่าอย่างพวกนี้อย่างเงี้ยหล่อลื่นพอมันมีการติดขัดที่มันขัดขัดตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่หมุน มันต้องลื่นได้ เนี่ยมันต้องลื่นได้คือลูกปืนต้องหมุนได้พอมันมีแรงเสียดทานเยอะไอ้ตัวมอเตอร์ที่ปั่นแกนนี้ก็จะใช้แรงเยอะมันก็จะไปขบอะไรไปขัด แล้วบวกกับไอ้สิ่งสกปรกต่างๆที่ว่ามันหมดสภาพพวกฝุ่นฝุ่นผงคัดอะไรเข้าไปเงี้ยมันก็ไปขัด ไปขัดทำให้เกิดตามดลูกปืนไปตามดเกิดอะไรขึ้นมันก็แตกมันก็ติดขัดไปไม่ได้ แต่ถ้าแตกสองตัวก็วิ่งไม่ได้แน่นอนแต่ก็แตกตัวนึง ก็เปลี่ยนตัวนึงอย่างนี้ก็ได้หรือจะเปลี่ยนทั้งชุดอย่างนี้ก็ได้แต่งบประมาณก็สูงอย่างชุดของใหม่ก็ประมาณสี่หมื่น เฉพาะอะไรนะ แต่ถ้าเป็นของเก่าก็ตีเป็นตัวไปตีว่าตัวละห้าพัน สองตัวก็หมื่นนึง ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดพัน แต่ถ้าไม่ไม่เปลี่ยนเราตั้งได้แล้วก็ save ขึ้นลูกปืนก็ประมาณสองพันถ้าไม่เปลี่ยน ถ้ามันไม่แตกเราสามารถถอดบอลหรือลื่นมันก็ประหยัดขึ้นได้ มันก็ยืมอีกหรือก็เสียทีเดียวก็สี่หมื่นค่าแรงด้วยประมาณห้าหมื่นน้ำมันเกียร์นี่ก็เกือบพันละ อ่า อันนี้ก็คนที่ใช้เกียร์ตัวนี้อยู่ก็ดูดูเอารอให้มันพังก่อนหรือว่าเราจะยอม เสียจากจุดนี้ ในงบน้อย ตีว่าหมื่นหนึ่งอ่ะพอมันหล่อลื่นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่หล่อลื่นทำตั้งคลัตช์ใหม่ทำความสะอาดใหม่เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยืดไปอีก หรือจะรอให้มันพังนี้ก่อนนี่ก็เกือบสองหมื่น ของเก่านะถ้าเป็นของใหม่ก็สี่หมื่น ไม่รู้ค่าแรง ก็ประมาณห้าหมื่นได้ นะ นี่คือความแตกต่างระหว่างหมื่นกับ ห้าหมื่น ส่วนต่างสี่หมื่น ถามว่ายืดอายุการใช้งานได้ไหมมันก็ได้ไปอีก ระยะมากๆเลยแหละเพราะว่าเราก็มาเราลื่นก็เหมือนกับ ของที่มันใช้ได้ของใหม่มันไม่มีติดขัด อ่ามันจะมี ให้ดูว่าเออโอเคมันสภาพเป็นยังไงถ้ามันใช้ได้อย่างเงี้ย มันไปตามมดใช้ไม่ได้อยู่แล้วถึงถึงมันไม่ติดขัดแต่ว่ามันเริ่มมีอาการคึกๆก็ไม่ได้ละเปลี่ยนอย่างเงี้ยโอเคมันยังไหลลื่นถอดมาละหล่อลื่นใหม่เนี่ยกดปุ๊บมันเด้งๆได้โอเคใช้ได้ตัวนี้ก็ประหยัดไปอีก แต่อย่างเงี้ยของใหม่โอเค ใช้ได้อยู่แล้วแต่ของใหม่ นะครับสำหรับช่างที่ไม่รู้ ไม่รู้วิธีการใส่ อย่างข้อมูลคนนี้ไม่มีนี่เขายกเกมมาให้คือว่าเปลี่ยนประกันปูเปลี่ยนดุมคันแล้วใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้สาเหตุมาจากอะไรผมก็ไล่ดูแล้ว อะไรที่เปลี่ยนมามีปัญหา มีปัญหาจากการประกอบคือประกอบไม่ถูกต้อง โอเคแต่รื้อมาครั้งแรกอาจจะเป็นก้ามปูเสียพอมีก้ามปูเสียปั๊บ เปลี่ยนชุดก้ามปู แต่การถอดประกอบชุดนี้มันจะมีการตั้ง ถ้าไม่ตั้งระยะตั้งคัดไปก่อนแล้วไปใส่ ก้ามปูใช้ไม่ได้ก้ามปูจะพังทันทีลักษณะพังก็จะเป็น จะแตกออกมานะ เนี่ย ลูกปืนเป็นนานจะตุยออกมาเลยแต่นี่ของใหม่ นี่ของใหม่นะยังไม่ได้การผ่านการใช้งานของใหม่เบิกศูนย์เลยแต่ใช้ไม่ได้แล้วเสียไปแล้วอันนั้นเสียเงินหมื่นกว่าบาททิ้งฟรีๆก็ใช้ไม่ได้สองตัว เป็นเงินเท่าไหร่ คลัตช์รื้อมาแล้ว ตัวแรกมาถ้ามาจากศูนย์เขาจะล็อกมาให้เรียบร้อย เราต้องปลดล็อก นะปลดล็อก ปัญหาถ้าผมเดาคันนี้คือตอนแรกคือเปลี่ยนก้ามเปลี่ยนก้ามปูชุดคลัตช์ใช้ชุดเดิม แต่ว่าคลัตช์ชุดเดิมนี้ใส่แล้วไม่ได้ไปปรับตั้ง พอปรับตั้งแล้วใส่เข้าไปปุ๊บ ก้ามปูเกลียวก้ามปูหลุดลูกปืนทะลัก ก้ามปูใช้ไม่ได้รถก็ใช้การไม่ได้ คราวนี้ทางอู่ก็คิดว่าไอ้ตัวนี้เสียก็เลยสั่งเบิกศูนย์มาใส่ใหม่ ไปใส่ใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะก้ามปูมันเสียแล้ว นะอันนี้ถึงอันนี้พอใส่พอเปลี่ยนก้ามปูใหม่ถ้าไม่ตั้งตรงนี้ ก็แตกอีก มันต้องมีการตั้งระยะมีขั้นตอนอยู่ นะครับข้อมูลต้องศึกษาให้ดีๆด้วยบางทีเป็นช่างไม่ใช่ว่า เห็นมันง่ายแต่ว่ามันก็มีลึกซึ้งซึ่งไม่ค่อยมีใครบอกกันนะ ผมก็พยายามจะบอกให้เพราะว่ามันก็ไม่เข้าขายขาดทุนอันนี้คืออย่างเงี้ยโดนละออกอู่โดนไปละสามหมื่นกว่าบาทละเสียเฉยๆได้สองหมื่นกว่าบาท เราซื้อมาใหม่ด้วยนั่นแหละแล้วเก็บเงินลูกค้าคือขาดทุนละขาดทุนกาปูละหาอะไรหักไปเหลือนิดเดียวขาดทุนด้วยไม่ได้ไม่ได้ได้กำไร อ่า เนี่ยคือข้อมูลถ้าไม่รู้ เนี่ยต้องหาข้อมูลศึกษาว่ามันเป็นยังไง ก็คำนวณว่าเออมันยังไงเพราะผมเจ็บมาแล้วชุดนี้ผมเคยทำมาแล้วจบเจ็บมาแล้วว่าผมก็หมดไปมาสี่หมื่นเพื่อเพื่อข้อมูลตัวนี้ลองแล้วไม่ได้อาการนี้แหละแบบนี้แหละ คือใส่แล้วเปลี่ยนกระปูติดขัดเปลี่ยนกระปูทำไมใช้ไม่ได้เพราะเราไม่รู้จากการจัดตั้งซุ้มคลัตช์ ถึงเปลี่ยนคลัตช์ใหม่เบิกสวนมานึกว่าคลัตช์เสียเปล่าเลย วิ่งเข้าไม่ได้เหมือนเดิมคลัตช์ไม่เป็นไรแต่พอใส่เปลี่ยนกระปูใหม่คลัตช์ไม่เป็นก็พังอีกนะนี่คือข้อมูล ถ้าไม่อยากให้มันเสียไว ก็ถอดมาทำหล่อลื่น มันก็ยืดไปได้อีก อ่าอย่างเงี้ยมันมันยังไม่โอเคมันลูกปืนเมื่อกี้ติดขัดฝุ่นเยอะมากๆก็เลยหล่อลื่นล้างให้ความสะอาดใหม่หมดลูกปืนถ้าว่ามันเป็นตามมดเราก็มีลูกปืนแบบเนี้ย เยอะแยะซื้อมาใส่ ขอให้เบ้าไม่เสียนี่ก็ยืดไปอีกแต่ตัวเนี้ยปัญหาคือมันซ่อมไม่ได้แต่ถ้าเรารู้อย่างนี้ก่อนมันมีไม่แค่ สกปรกแล้วถอดมาล้างแล้วเอาจระบีเหลวฉีดลิงเข้าไปหล่อลื่นในเกลียวนี้ใหม่ มันก็ใช้ได้อีก ยืดไปอีก อ่ามันก็เหมือนเท้าสะอาดอะเป่าล้างใหม่เพราะฝุ่นมันมียากระฝุ่นเข้าไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชอบติดขัดเราต้องล้างให้มันลื่นให้มันหมุนติ้วๆให้มันกลิ้งได้ ให้มันกลิ้งได้ อ่ามันก็กลิ้งได้ถ้าติดบุดแป๊กต้องบีบนี้ไว้แล้วตัวกาวไม่หมุนติดขัดไม่ได้เดี๋ยวก็แตกมันแรงเสียดทานจะสูง อ่า ก็เป็นข้อมูลไป โอเควันนี้วันอาทิตย์จบข่าวรออะไร